ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มีกับข้าวทำทานกันหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่มีต้อมแนะนำเมนูนี้เลยนะครับ ทะเลผัดผงกะหรี่นะครับ ผมหรือว่าผัดผงกะหรี่ทะเลนะครับต้อมก็จะใส่ปลาหมึกกับกุ้งนะครับเพื่อนๆเข้ามาชมวิธีการทำได้เลยนะครับ จากช่องต้อมชาแนล53ครับบอกเคล็ดลับทุกขั้นตอนเลยนะครับ ผม นี่ครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้คือการโรยผักลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าสักครู่ก็ตักขึ้นใส่จานได้เลยนะครับนี่ครับจะมีน้ำขลุกขลิกครับแล้วก็เรียกว่าทานแบบฉ่ำๆนะครับ อร่อยสำหรับเมนูนี้นะครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ผมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับน่าทานจริงๆครับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับ ลองมาทำทานกันดูได้เลยนะครับ เข้ามาชมวิธีการทำในคลิปวิดีโอการทำอาหารของผมนะครับ จะพบกับหลากหลายเมนูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สอนเคล็ดลับ ความอร่อยให้เพื่อนๆสม่ำเสมอนะครับ แต่ละวันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับมาชมด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ